นะก็โอเคนะครับผมทุกคนตอนนี้เรากำลังเฝ้านกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเก่งมากๆนะฮะ เก่งมากๆตัวนี้เอาตั้งแต่เช้าเลยนะครับอาจารย์พล แกมาเฝ้าทีนี้ผมก็เลยขับลงมา ก็เลยเอาเลเซอร์ใส่แล้วก็เอาหยกเพชรใส่ตอนนี้ก็ ยังอยู่นะครับยังเถียงกันอยู่ แต่ว่า เชื่อไหมทุกคนว่านกตัวนี้ยังไม่ไป กินน้ำกินอะไรเลย ไปหากินน้ำกินข้าวกินอะไรก็ยังไม่ไปเลยตอนนี้เวลาประมาณน่าจะบ่ายโมงเนาะ ประมาณสิบสามนาฬิกาแล้วทุกคน ตอนนี้คนยังหิวข้าวเลย นกตัวนี้ยังอยู่เหนียวมากๆครับ ตอนนี้เราก็จะทานกับข้าวนะฮะ กับข้าวเราก็จะมีอะไรแหละ แกงอะไรไม่รู้อะแล้วก็ไข่พะโล้ก็มีผัดหมูสับใส่ หน่อไม้แล้วก็ พะแนง เนื้อพะแนงหมูแล้วก็ ปลาทูนะครับ ตอนนี้ให้จานพลขอเจ้าที่ เรานะแม่ขอเจ้าที่ <laughs> มา ทุกคนก็กินข้าวด้วยกันครับ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นั่นมันแม่นมากแล้วบ่นกกันเลย เอา แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง มาเด้อครับผมพี่น้องกินข้าวปลาบัดนี้
เด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้ อ
เขาอยู่ในป่า อืม อืม
เออเออไหนนะ
เนาะนั่งขัดสมาธิใส่น้ำ ข้าวเจ้ามัน ยังอยู่เสนกตัวนี้ ยังบ่นไปบ่มาใส่ ผัดไก่ใส่หน่อไม้สมตัวเนี้ย ออกสมๆหน่อย พระเจ้าดงหน่อไม้ครับคือจังเอาหน่อไม้แข็งมาใส่ว่ะเนาะ บัดคอยหาเก็บเฮ็ดเองคือจัง หน่อไม้อ่อนๆนุ่มๆ เจ้าเจ้าสุบได้ไปหาหรอวะของทรง
อืม
มาเด้อพี่น้องทุกคนครับผม เขาเนาะ เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาให้คนเขา
มาเด้อ
อืม
อยู่แล้ว ยังไม่ทันได้มีแต้มพอแต้มเลย
อืม ตอนนกมาตอนนกกันยังบ่ทันได้ อักตัว ค่าน้ำเอาตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เนี่ยไข่พะโล้ครับผม
ขะแหนงเนื้อหมู
ย่างหมู ฮ้อนเอามัน แดดเป็นแดด เฝ้าเอานกตัวเดียว มันเป็นสิข้ามมาโลดได้ เนาะ
อืม
บ่หนีบ่ไปไสบ่มาไส อ๋อมันเข้าตีนกเจ้าเดี๋ยวบ่
ฮะ
มันเข้าตีนกเจ้าเท่านึงบ่ สองเที่ยบ่
สองเหรอ
ค่าร่มกับบ่ปานใดเนาะ
อืม
แต่ว่า
เสียงมันเล็กเดียว
อืม ยามคู่กับมีอ่างนำ
ขันอยู่ในมดวันนี่เนาะ
อืมคันในเบิดมือบ่ไปไสมาไสเลยอ่ะเงึดหลาย
มดมือ เสียงเล็กด้วย นกต่อกับเมื่อยหมดแล้วเนี่ย
<coughs> ลองเบิ่งเอามา ขันดนมันเนาะ ยังเรียตนเรียเสืออยู่
หึอย่างนี้ไหน
อยู่ อยู่นำเลเซอร์ป่ะ อืม เอาอีกนกหนึ่งบ่
คือหยังเบาเลยทีนี้
เมื่อยเนาะนกตัวเนาะ มันเล่นแต่เช้าเนาะเลเซอร์ตัวนั้นก็โอ้ยมันเหนียวหักเหนียวแน่สนุกมา
ตัวปันไอ้ดิวคอยละ
เห็นบอกกล่อง
อืม
<laughs> กินอ่างกล้องแล้วยัง อ่างพี่อ่างน้องนะ
อืมโอ้เป็นตาแซ่บกันแต่ว่า
อืม มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกเจ้า
อืม
เขาป่า กลางป่าภูเขาป่าไผ่อ่ะ
อยู่บ้านก็ร้อน เดินป่าเดินโคก
เห็นบ่ได้ผลบ่ฝึกวิธีนี้ เอาเก่งเลย อืม
ต้องใส่เพิ่นมา
โทรศัพท์เขา
ไข่พะโล้
อืม เพราะว่าแกงอยู่นี่บ่สู่แกงแถวบ้านนะ
อืม
สามสิบบาทนะได้หลาย
อืม
ได้หลายกว่าอยู่นี่อยู่นะอันนี้ยี่สิบบาทหน่อยโพด
อืม
จักสิบห้าบาทเออเพราะว่าเนี่ยจำเนี่ยเนาะ
อืม
แกงถุงว่าถุงยี่สิบบาทก็จริงอยู่ก็ตักหน่อยพร้อม ดูตลาดแถวบ้านเฮา นั่งได้หลายกว่านี้จังหน่อย เนาะ
อืม
กินบ่เบิดอ่ะ
เซ็ตแน่เลยซื้อเจ้า
เสียงเปลี่ยน โอ้จะว่า ขันไปขันมาจนง่อมจนเหย้าเถอะเว้ย
อืม
มันสิเหย้าบ่
บ่แน่ แต่ว่ามันมีน้ำมันไม่ยากหรอก
อืม
ไม่ใส่ แดดเนี่ย
น้ำมีอยู่ ถ้าคันใส่แดดบ่แน่เนาะ
อืม
เศร้าหอบๆพุ่นล่ะ อืมตอนเขามีน้ำมีห่มอยู่ ปลามันนี่บ่เข้มครับมื้อนั้น
อืม
มื้อนั้นเข้มคักมื้อนั้น
เคยว่าจะ นู่นเลยให้เจ้าใส่ฟังนู่นเลยไม่เช่าถ้าเจ้าหมา
ว้าว
ใส่แบบ
รัด
ขาจรลงกินน้ำงี้น่ะ
ดึงเอาเลยติ
อืม